กราบสบายดีเบิดทุกผู้ทุกคนก็แล้วกันเนาะ มื้อนี้มาพบมาพ้อกับข้าพเจ้ากับมิสเตอร์ตอนขี่บังพุมเนาะทุกคน มื้อนี้สิพาทุกคนไปเบิ่งควายพังสปป.ลาวเนาะ เพราะว่าเห็นควายแบบ โตควายแบบมันงามๆอะนะ ก็เลยอยากให้พี่น้องได้เบิ่งนำกันเนาะ ได้มาเบิ่งแบบว่าควายอยู่ลาวน่ะมันงามส่ำใด มันมีราคาส่ำใด มันแพงส่ำใดเนาะ เดี๋ยวสิพาทุกคนไปเบิ่งเลย ไป Let's go. นี่เนาะทุกคน นี่ก็เป็นอันน่ะ ควายพัง สปป.ลาวเนาะ แบบกายมาเห็นมันงามแฮงอะนะ ก็เลยอยากถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนำกัน ใหญ่แฮงอีหลี ถ้าเบิ่งตัวจริงก็คือสิใหญ่แฮงอีหลี น้ำออกควายสิชนโลด อันนี้ซัมมาเล็ก นี่เนาะทุกคน <coughs> แบบเขาเจ้าเอาหญ้าสดๆให้กินเลย อันนี้เป็นควายแม่ ฟรีแฮงอีหลี สุดยอดเลย นี่เนาะ ราคาควายอยู่ฝั่งลาวกะค่อนข้างสิแพงเนาะทุกคน แบบแพง แพง แต่ว่ายังบ่แพงเท่าอยู่ฝั่งไทยเนาะ <laughs> ควายเจ้าวะ เออ นี่เจ้าของควายเพิ่นอยู่ในเฮือนพุ้นเนาะ หลายหมื่นนี่ เกือบหลายแสนเติบได้นี่เนาะ ถ้ารวมกันนี่นะ <laughs> อันนี้เป็นลูกมัน อันนี้งวดควายเถิกหรือควายแม่วะ ควายเถิกนี่เนาะ ควายเถิก งามแฮงเลย <laughs> อันนี้ก็เป็นควายแม่ เฮลโล สบายดี ควายแม่เนาะ ขี้แฮงเลย โอ้ นี่เนาะทุกคน แต่ละมื้อเขาเจ้าสิเอาหญ้าสดๆเนาะ เขาเจ้าไปเกี่ยว ไปเกี่ยวอยู่ทุ่งนาพุ้นแหละ มื้อละประมาณ ควายนี่มีอยู่ห้าโตเนาะทุกคน ห้าโต ก็สิใช้อยู่ประมาณห้าหกสอบ กระสอบนี่เนาะ กระสอบกระสางเขาเจ้ายัดมาใส่ อันนี้เป็นควายเถิก ได้ สบายดีครับ Hello, how are you? เป็นควายเถิกเนาะทุกคน อันนี้ได้อยู่ประมาณ ได้บ่ว่า 2 ปี ประมาณ 2-3 ปีนะควายตัวนี้ แม่มันก็สิได้หลายปีแล้วแหละ ต้องบ่ต่ำใน 6-7 ปีขึ้นเมือเนาะ แม่มัน ส่วนตัวนั้นนะสิประมาณ 2 ปีลงมา 2 ปีลงมาตัวนี้ จุดนั้นกะแม่มันเนาะคือกัน ตัวนั้นก็เป็นควายเถิก เดี๋ยวพาไปเบิ่งควายเถิกคือกันเนาะ ตัวนี้ มันย่างมาทักทาย สบายดี ฮัลโหล เว้ากับควาย โอ้ บัดนี้ราคาอยู่ลาวกะ ตัวนี้ เดี๋ยวสิถามเจ้าของเขาเจ้าเนาะ เดี๋ยวจะถามเจ้าของ เพราะว่าข้าพเจ้าก็บ่มั่นใจคือกัน เพราะมันใหญ่แฮงนะ บ่ได้ศึกษาเรื่องราคาควายแต่ดนแล้ว งัวนี่พอเคยอยู่งัวเนาะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะพาไปเบิ่งงัว ราคางัวอยู่ฝั่งลาวเฮาเป็นไง ประมาณจักหมื่นนี่หัวหน้า คันเป็นแม่ใหญ่มันน่ะตัวนี้ ฮะ ตัวนี้เขาเจ้าให้จักหมื่นเนาะ ตัวนี้เขาเจ้าให้ 40,000 เนาะ ตัวใหญ่ๆ นี่นะ ใหญ่ๆ อ้วนๆ คันอยู่ไทยนี่อยากฮอดแสนพุ้นได๋นี่เนาะ อยู่ไทยนี่ราคาแพงกว่า
หลักแสนอยู่ได้อยู่
สมมุติว่าตัวนี้ อะไรตัวนี้ 50,000 เนาะ ว่ามันงามเด้ ตัวนี้ 40,000 อ่ะ ควายตัวนั้นประมาณ 20,000 ปลายเนาะ ควายเถิกเนาะ 20,000 ปลายหา 30,000 สองตัวนี้อ่ะ สองตัวนี้ 60,000 ตัวนั้นต้อง 30,000 ปลายอยู่แล้วตัวนั้นเนาะ มันใหญ่เนาะ 30,000 หรือ 35,000 35,000 อ่ะ ให้ 35,000 สมมุติ <laughs> รวมเนาะ นี่ 50,000 สองตัวนี่ก็ 100,000 แล้วเนาะ 100,000 แล้ว 160,000 อันนั้นแสน รวมกันเป็น 190,000 195,000 เนาะ เกือบ 200,000 บาทนะ บ่ธรรมดานะทุกคน ว่าเพิ่นเป็นอันนี้ก็ได้ เพิ่นมีงัวควายหลายก็ถือว่าเป็นสมบัติไว้เนาะทุกคน เกือบ 200,000 บาท บ่รวมทั้งงัวนี่เนาะ งัวทันเอามาแม่นบ่ <laughs> นี่เนาะ เป็นชีวิตแบบบ้านเฮาเนาะทุกคน แบบลาวๆ เฮาบ่มีแบบเงินทองหลาย แต่ว่าทรัพย์สมบัติเพิ่นหลายเนาะทุกคน ประเภทท่งไฮ่ท่งนาเนาะ แบบหลายหั้นนะ อันนี้เป็นเด็กน้อยเนาะ มีแต่คนมึนๆ เอ้า สรุปก็คือเกือบ 200,000 บาทเนาะทุกคน เดี๋ยวมื้อหน้า คลิปหน้าสิพาไปเบิ่งราคางัวอยู่บ้าน อยู่ในบ้านนี่แหละเนาะ อยู่แถวๆ เฮือนมิสเตอร์ตอนนี่แหละ จั่งใดกะผู้ใดเข้ามาเบิ่งก็อย่าลืมฝากกดติดตามให้เด้อ มาเป็นเพื่อนกันเนาะ มาเป็นเพื่อนกับช่องบ่าวลาวถิ่นสวรรค์ โดยมิสเตอร์ตอนขี่บังพุ่มเนาะ
กินแล้วมันกินนะขาดะ
นี่เนาะเจ้าของเพิ่น เอาลงอาบน้ำมื้อจักเทื่อนี่นะ
บ่ค่อยได้อาบ
เนี่ย อันมันคือใสคักแท้เนาะ มันใสแฮงอีหลี
มีแต่ว่ามันลงอาบเองมันแล้วไปผูกในแคมฮ่องแคมหนอง
เออ
ช่วงนี้ฝนตกมันก็ใสไปสิได้ผูกตากฝนตลอด
แต่ละมื้อนะใส่หญ้าจักกระสอบไปเกี่ยวให้มันกินนะ
5 หรือ 6 กระสอบนั่นแหละ แล้วแต่ถ้ามี สมมุติเฮาไปผูกอยู่เดิ่นทางนอกอะ มีหญ้าหลายนี่ก็บ่ได้เกี่ยวหลายนี่ มีเฟืองนำก็มื้อละ 4 สอบ 5 สอบประมาณนี้แหละ เอาพอแบบประทังชีวิตมันไป
ขนาดว่าบ่ได้กินหญ้าเต็มที่ได้นี่เนาะ ถ้าว่ามันได้กินเต็มที่นี่แฮงสิกว่านี้นะ แฮงสิพีกว่านี้เบิ่ง ถือว่าบางมื้อเฮาก็เอาเฟืองให้กินเนาะ บางมื้อ เฟืองก็เป็นเฟืองข้าวนาปีเฮาเลยเนาะ บ่ได้ผสมอีหยังบ่
บ่ กินเฟืองธรรมชาติ หญ้าธรรมชาตินี่แหละ
กินเฟืองแบบกินหญ้า เฟืองแบบเฮาเกี่ยวขึ้นมาแต่นาแล้วเป็นเฟืองแห้งอะเนาะ เฮาบ่ได้ผสมหยังเนาะ แบบผสมใส่เกลือใส่หยังก่อนให้มันกิน บ่แม่นเนาะ
บ่ได้ผสมเกลือนะ กินแบบธรรมชาติล้วนๆ
กินแบบแห้งๆเลยเนาะ แต่ขณะนี้มันก็ยังพีเลยเนาะทุกคน สมมุติว่าได้กินแบบคือเขาเจ้าในแบบทางหลักวิทยาศาสตร์ เขาเจ้าก็แฮงสิพีกว่านี้เนาะ แต่ละมื้อไปเลี้ยงอยู่ไสแน่
เลี้ยงอยู่นาเจ้าของแหละ
อยู่ไกลจากบ้านเติบเลยเนาะ
ก็ประมาณบ่ไกลดอก แถวนี้แหละ
ฮอดบ่ 5 กิโล
บ่ฮอดนะ 2 โลประมาณนี้แหละ
ประมาณ 2 กิโลเนาะ
ก็แล้วแต่
ปล่อยมันไปมันก็จื่อทางเลยเนาะ
จื่อ
มันจื่อบ่อนมันไปแต่ละมื้อ
เนาะ มีตัวพีเนาะ
มีตัวใหญ่ยังวะ
ก็ผูกได้จะผูกแล้วตัวนึง
ตัวโหดบ่ผม
บ่ บ่แบบ
ยกไปเลยนะ
บ่แบบเป็น บ่มีแผนสิขายนี่บ่ หรือว่าจั่งใด หรือว่ายังแพงมันอยู่
มี ก็มีแหละเนาะ ต่างแต่ว่าเฮาให้มันใหญ่กว่านี้ก่อนนี่มันค่อยได้ราคา เออ เฮาดึงราคาอีกหน่อยนึง มันยังแบบใหญ่บ่เต็มที่นี่
ยังบ่ทันได้ราคาหลายปานใดเนาะ
เออ ประมาณอีกปีหนึ่งค่อยให้มันใหญ่เต็มที่ เฮาค่อยปล่อยมันอยากคุ้มนี่
ถือว่าตีเป็นมูลค่านี่เท่าใดตอนนั้นประมาณ
ประมาณแสนนี่แหละ
แสนกว่าๆเนาะ อ๋อ มันมีห้าโตเด้ ถ้าแสน มันต้องบ่หลุดในโตละ 20,000 เนาะ ถ้าเฮาเฉลี่ย
แต่กี้ยังใส่ควายเฮ็ดนาเนาะ ไถนา
เออ แต่ก่อนนี่เพิ่น ตอนนั้นเพิ่นทันมีรถไถนำ ตอนมันเสียเนาะ
ยัง พอควายเสียซื้อรถไถ เห็นควายเขาเจ้า พวกเขาเจ้าซื้อขายขาหกมาตัว เห็นมันงามก็ซื้อเอาใหม่บัดนี้ แม่พันธุ์มัน ซื้อมาเลี้ยงอีกเทื่อนึง
เออ ถือว่าเป็นเรื่องน่าเสียดายเนาะ ว่าซั่นซะ ห้าโตก็เป็นเงินก็แสนกว่าบาท ซ้ำบ่นำช่วงนั้นเพิ่นเอาควายซ้ำเนาะทุกคน แบบเฮ็ดนาหั้นนะ ใส่ควาย ใส่เหล่านี้แหละเนาะ บรรดาสัตว์เหล่านี้แหละ ในการเฮ็ดไร่ใส่นา แต่ว่ามันเสียไปเนาะ เพิ่นก็ถือว่าเสียดายหลายเติบ เป็นเรื่องเศร้า <laughs> แต่ก็บ่เป็นหยัง เพิ่นน่ะหาใหม่เพิ่นน่ะ <laughs> เพิ่นไปซื้อมาใหม่บัดนี้ มีแต่ได้พันธุ์งามๆเลย เขาเจ้าพวมว่าสิเอาลงอันโฮงประตูแม่นบ่ ไปลัดซื้อเอาเลยนะเพิ่นน่ะ ซื้อมาเท่าใด ซื้อมาเนี่ย
13,000 ตัวนี้ ตอนซื้อมาใหม่
ๆ ตัวแม่ใหญ่นี่ 13,000 เนาะ
เออ 10 กว่าปีที่แล้ว
แสดงว่ามันต้อง แม่น 15 ปีบ่งัวโตนี้ ฮอดบ่
ประมาณนี้แหละ ตกอยู่ประมาณปี 2009
เออ 2000 มันก็สิตกอยู่ประมาณ 11 12 ปีเนาะ ประมาณนี้ เออ
ตอนนั้นแม่หัวสาวมันยังน้อยอยู่ดอก
จั่งได้จุนี่ออกมา ตอนนั้นซื้อมาจักโตตอนนั้น
ซื้อโตนี้โตเดียว 13,000 แล้วก็ได้ลูกมันนี่โตนี้
ซื้อตอนนั้น 13,000 แล้วมาได้ลูก ลูกโตแม่หรือโตเถิก
นี่โตแม่โตนี้
เออ โตแม่โตนี้เนาะ
เออ มันก็คลอดลูกมาอีกสามโตเลย เห็นบ่ ลูกมันโตนี้กับโตเถิกน้อยนั้นลูกมัน
กับเถิกน้อยหั่นเนาะ ถือว่าจนตกมาฮอดปัจจุบันนี่ 10 กว่าปีแล้วเนาะ จั่งได้ห้าโต หรือว่าขายมาแล้ว
ขายแล้วสามโต
โอ้ ขายแล้วสามโต
ลูกโตนี้นี่ ควายเถิกอีกนี่ ขายนี่ 32,000 ส่วน
ขายจักโต 32,000 น่ะ
โตเดียว
โตเดียว บัดนี้ บัดอีกจัก
โตนึงขายอีก 20,000
ขายอีก 20,000 เป็น
นี่ เอื้อยบักนี่
เออ เป็นเอื้อยของโตนั้นเนาะ
เออ มันทันได้ใหญ่ดอก
แล้วอีกโตนึงเด้
อีกโตนึงเอาให้ญาติไปเลี้ยง
เออ ปันเพิ่นไปว่าซั่นซะ ขายเป็นเงินคือกัน
เอาไปเพิ่นก็ได้ลูกมัน เพิ่นก็ขายทั้งลูกทั้งแม่
แสดงว่าเจ้าซื้อมานี่ 13,000 เนาะ แม่นบ่ ซื้อ 13,000 บัดนี้ อันนั้น โตนี้ก็ซื้อมาบ่ คู่กันบ่
บ่แล้ว ลูก
ซื้อน่ะ ซื้อโตเดียวเนาะ
ซื้อโตเดียว เออ
ซื้อโตเดียว 13,000 เพิ่นขายสองเทื่อ โตนึงนั่น 32,000 โตนึงนั่นเท่าใดเกาะ
20,000
20,000 รวมทั้งโตให้พี่น้องก็สิประมาณ 20,000 ปลายเนาะ ถือว่าเพิ่นได้เงินอยู่ประมาณสิฮอด 80,000 นั่นได้นี่เนาะ เกือบ 80,000 บาท เพิ่นซื้อมา 13,000 ก็ไล่อยู่ประมาณ 5-6 หมื่นพุ้นเนาะ ป้า
แล้วก็นี่ยัง
แสดงว่าที่เหลือนี่กำไรเบิดเด้นี่เนาะพี่น้อง กำไรเบิดนี่ เฮาไล่กันบางกี้กะ
เอาไว้ออกลูกมา
แม่นๆ
เรื่อยๆ เฮ็ดเป็นแม่พันธุ์
แบบคือโตนี้มันก็ยังหนุ่มเติบอยู่เนาะ ยังให้ได้ลูกได้อีกเด้เนาะ
ได้ ถ้ามีโตผู้มาได้ ช่วงนี้มัน
แม่นๆ
ถ้าเฮาเลี้ยงโตนี้ไว้อีกปีนึง 2 ปี เอามาซ้ำนี่มันก็ได้
แสดงว่าใช้พ่อพันธุ์ในคอกเฮาเองเนาะ บ่ให้มันอันนี้นะ บ่ค่อยได้จ้างควายคนอื่นมาซ้ำบ่
บ่มี เฮาปล่อยไปธรรมชาติส่วนมาก แล้วก็
อ๋อ ระวังควายเด้อลูกเด้อ หยับออก ตี้ หยับออก ตี้ หยับออก ไวๆ ไวๆ อันตราย พี้มาหลิ้น ไปหลิ้นอยู่พู้น ใกล้ๆ พู้น ไปแม่หมอน้อยๆ นั่น บักสไปเดอร์แมนนั่น <laughs> แสดงว่ากำไรเพิ่นนี่ตกอยู่ 200,000 กว่าบาทเลยเนาะพี่น้อง ถือว่าบ่ธรรมดาเนาะพี่น้อง ชาวลาวเฮามีอาชีพเลี้ยงสัตว์ ทำไฮ่ทำนาพร้อม แล้วก็อยู่กันแบบชีวิตสโลว์ไลฟ์เนาะ บ่ได้ฟ้าวได้ฮ้อน แล้วก็บ่ได้มีหนี้มีสินแม่นบ่
บ่
บ่มีเนาะ บ่มีหนี้มีสิน ชีวิตบ้านนอกบ้านนาเฮาถือว่าธรรมดาเนาะ ชิวๆ ว่าซั่นซะ คือมื้อนี้นี่เพิ่นบ่ได้ไปเลี้ยงอยู่นอกบ้าน เพิ่นเลี้ยงอยู่บ้าน ไปเกี่ยวหญ้ามาให้กินเพิ่นว่า <laughs> <laughs> แล้วก็อยากฝากหยังถึงคนโซเชียลแน่ การเลี้ยงควายนี่มันดีบ่ หรือแนวใด หรือว่ามันมีผลประโยชน์แนวใดต่อกับชีวิตการเป็นอยู่เฮา
สำหรับบ้านนอกเฮามันก็คือว่าเนาะ มันบ่มีอาชีพเสริม คือบางทีเฮาความฮู้เฮาก็บ่สูงเนาะ ก็พ่อแม่พาเลี้ยงสัตว์ แล้วก็เฮ็ดไฮ่เฮ็ดนา ก็พอได้ว่าแก้ไขในครอบครัวเฮา
แก้ไขในยามแบบฉุกเฉินเนาะ ว่าซั่นซะ ยามฉุกเฉินหรือว่านี่
เจ็บไข้ได้ป่วยบ่มีเงิน เฮาก็ขายควายพอได้ปัว
แม่น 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 โอเค โอเค อีกอย่างก็ใช้เฮ็ดนาก็ได้แม่นบ่ ถ้าเฮาบ่มีรถไถ แม่น แม่น ขอบใจหลายๆ มื้อนี้นะ
โดย
<laughs> เห็นบ่พี่น้อง ชีวิตประชาชนลาวเฮาแบบ เขาเจ้าบ่ได้อิหยังมากมายเนาะ ถือว่าอยู่กันแบบสบายเนาะ คือนี่แหละ เด็กน้อยกะบ่มีเครื่องเล่น บ่มีอุปกรณ์การเฮียนแบบที่หรูหรา หรือว่าบ่มีแบบสื่ออิหยังต่างๆ แต่เขาเจ้าก็อยู่ได้ หลิ้นได้ อันนี้แหละเนาะทุกคน เป็นชีวิตแบบลาวๆ แบบบ้านนอกบ้านนาเฮานี่ล่ะ นี่เนาะ คือน้อยๆ นี่เป็นลูกของข้าพเจ้าเองเนาะ ของลูกมิสเตอร์ตอนเอง อันนี้ก็เป็นหลาน สองคนนี่หลานเบิดเนาะ นี่เนาะทุกคน <laughs> เห็นบ่ เขาเจ้าก็หลิ้นได้ แต่มันจะต่างกันกับชีวิตแบบเด็กน้อยในเมือง แต่ว่าก็บ่ได้โทษไผเนาะ บ่ได้แม่นว่าสิในเมืองแหละเป็นจั่งซั้นซี้ ความหมายชีวิตในเมืองเขาเจ้ามีชีวิตที่ดีกว่า มีอุปกรณ์การหลิ้น มีสื่อการเฮียนต่างๆ แต่ว่าเฮาเบิ่งชีวิตบ้านนอกเฮาก็ เขาเจ้าบ่มีเครื่องหลิ้น บ่มีเครื่องทันสมัย บ่มีโทรศัพท์ โทรทัศน์นี่ก็พอมีได้เบิ่งอยู่ แต่ว่าเครื่องหลิ้นนี่เนาะ เขาเจ้าจะบ่มี ส่วนใหญ่ก็หลิ้นแบบนี้เนาะ หลิ้นแบบธรรมชาติ หลิ้นแบบแต่กี้แต่ก่อนเฮาเนาะ ก็ถือว่าโอเคเนาะ เด็กน้อยเขาเจ้าก็มีความสุข สุขภาพก็แข็งแฮงเนาะ เพราะว่าอากาศคือทุกคนเห็นแล้วล่ะ สบายเนาะ ปลอดโปร่ง เห็นเนาะ เดี๋ยวมื้อหน้าสิพาไปเบิ่งแบบทุ่งนาแบบชิลๆ นะทุกคน สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสำบายดี